นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Shark Bait ฉลามคลั่ง ซัมเมอร์นรก เมื่อปาร์ตี้สุดเหวี่ยงของกลุ่มวัยรุ่น กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขานั้น ต้องเจอกับประสบการณ์เสียวกลางทะเล จนทำให้พวกเขาต้องหลั่งอะดรีนาลีนสีเลือดนี้ออกมา เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่วัยรุ่นหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่พวกเขานั้นต่างก็ใช้ช่วงเวลาปิดเทอมไปกับการปาร์ตี้ท่องเที่ยวตากอากาศที่ประเทศเม็กซิโก และหลังที่พวกเขากำลังจะไปปาร์ตี้กันต่อทางด้านแนทเธอก็เจอกับชายแก่ขาขาดคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้พูดบอกกับเธอเอาไว้ ว่าหนีน้ำมันก็อันตรายนะอีหนู ให้เธอระวังตัวและอยู่ให้ห่างมันเอาไว้ แต่ทว่าพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้พวกเขาก็ไม่ได้สนใจคำพูดของชายแก่คนนี้แต่อย่างใด และหลังที่ทั้ง5คนปาร์ตี้กันแบบสุดเหวี่ยงยันฟ้าสางแล้ว ซึ่งเช้านี้พอพวกเขาเจอเจ็ตสกี2ลำที่จอดอยู่แถวๆที่พักของพวกเขา และด้วยความคึกคะนองของพวกเขา ก็เลยตัดสินใจที่คิดขโมยกุญแจ พร้อมทั้งบิดเจ็ตสกี2ลำนี้ขับเล่นกลางมหาสมุทร และหลังที่พวกเขาขับซิ่งด้วยความบ้าระห่ำที่อยู่สักพัก ในที่สุดเหมือนเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อเจ็ตสกีที่พวกเขาขับมานั้นก็เกิดชนประสานงาเข้าอย่างจัง ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจึงทำให้ขาของเกรกมันก็เกิดหัก และเท่านี้ไม่พอเจ็ตสกีที่พวกเขาขับมานั้นมันก็พังไม่สามารถขับต่อไปได้ จึงทำให้ตอนนี้ผู้คนทั้ง5คนก็เลยต้องลอยเคว้งอยู่ที่กลางทะเลลึกห่างไกลชายฝั่งออกไป และหลังที่ทางด้านทอมช่วยดันเกรกขึ้นมานั่งพักที่ด้านบนเจ็ตสกีแล้วทางด้านมิลลี่ เธอก็เลยตัดสินใจที่ใช้มือถือของเธอนั้นพยายามโทรติดต่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ชายฝั่ง แต่ทว่าสัญญาณมือถือของเธอนั้นมันกลับไม่มีคลื่นแต่อย่างใดส่วนทางด้านมือถือของคนที่เหลือพวกเขาก็ดันวางลืมเอาไว้ที่ริมชายหาดจนท้ายสุดแล้วก็โดนน้ำซัดตกลงไปใต้ท้องทะเลลึก และพอพวกเขาตั้งสติได้ ทางด้านทอมจึงพยายามคิดที่หาทางตรวจสอบเจ็ตสกีว่าทำไมเครื่องที่เขานั่งอยู่นั้นมันถึงสตาร์ทเครื่องไม่ติดแต่ทว่าพวกคนทั้ง5คนนั้นก็ไม่มีความรู้เรื่องช่างติดตัวเลยจึงทำให้พวกเขานั้นเลยต้องติดแงกลอยเท้งเต้งอยู่ที่กลางทะเล และสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้อย่างเดียวในตอนนี้นั้นนั่นก็คือลอยคอรอความช่วยเหลือจากเรือที่อาจจะแล่นผ่านมาในจุดที่เขาอยู่ และในขณะเดียวกันนั้นเองพอทางด้านแน็กเธอลองเอามือถือของเพื่อนซีอย่างมิลลี่มาช่วยหาสัญญาณมือถือแต่สิ่งที่เธอได้เห็นนั้นกลับเป็นภาพลับที่เพื่อนรักของเธอก็แอบไปซ้ำกับทอมแฟนหนุ่มของเธอเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแหมทำกันได้ลงคอซึ่งเห็นแบบนี้มันก็เลยยิ่งทำให้สถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นั้นมันก็เริ่มแย่หนักมากขึ้นไปยิ่งกว่าเก่าเพราะเพื่อนรักอย่างมิลลี่ที่เธอไว้ใจที่สุดก็ดันแอบไปจุกกระดุยกับแฟนหนุ่มของเธอ และหลังจากที่เวลาผ่านไปพอเลือดที่ขาของเคลกมันก็ไหลไม่ยอมหยุดจึงทำให้อาการของเขามันก็เริ่มแย่ลงไปทุกทีทางด้านไทเลอร์จึงพูดบอกกับเพื่อนๆของเขาไปว่าเขาจะอาสาลองว่ายน้ำไปหาเรือที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อช่วยเกรกมีโอกาสรอดเพิ่มมากขึ้นก่อนที่อาการของเขานั้นมันจะทรุดหนักลงไปมากกว่านี้และหลังที่ไทเลอร์ว่ายน้ำออกไปจากเจ็ตสกีลำนี้แล้ว จู่ๆทางด้านมิลลี่เธอก็พูดตะโกนบอกกับทุกคนไปว่าเธอนั้นก็เห็นฉลามกำลังว่ายน้ำตามไทเลอร์ไป และพอไอ้เจ้าฉลามขาวยักษ์ตัวนี้มันได้ยินเสียงร้องตะโกนเอะอะโวยวาย มันจึงตัดสินใจว่ายน้ำวกกลับมาซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้ด้วยความตกใจกลัวจึงทำให้พวกเขาทั้ง4คนต่างก็ตกลงมาจากเจ็ตสกีซึ่งพวกเขาทั้ง4คนนั้นต่างก็รู้ดีว่าไอ้เจ้าฉลามตัวนี้มันก็กำลังว่ายวนเวียนอยู่ใต้ขาของพวกเขาแถมเลือดที่ไหลออกมาจากขาของเกรกมันก็ยิ่งทำให้ความหิวกระหายของเจ้าฉลามขาวตัวนี้มันยิ่งทวีความหิวเพิ่มมากขึ้นไปทุกที ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเกรกเขาก็ไม่รอดถูกเจ้าฉลามขาวตัวนี้เขมือบพร้อมกับลากร่างของเขาดิ่งลงไปใต้น้ำจนตัวของเขานั้นก็ต้องตายเป็นเหยื่อรายแรกซึ่งหลังที่ทอมมิลลี่และก็แนทสามารถว่ายน้ำปีนกลับขึ้นมาที่ด้านบนเจ็ตสกีได้แล้ว ทางฝั่งไทเลอร์เขาก็ยังคงมุ่งมั่นพยายามว่ายน้ำออกไปหาเรือที่อยู่ใกล้ที่สุดแต่เขาก็หารู้ไม่ว่าเส้นทางที่เขากำลังว่ายไปนั้นมันก็มีฉลามขาวยักษ์ที่กำลังรอดักเล่นงานเขาอยู่ และพอทางด้านไทเลอร์เขาเห็นเรือลำหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลออกไปเขาจึงไม่รอช้ารีบพยายามพูดตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ใจเจ้ากรรม หลังที่เจ้าฉลามขาวตัวเก่าเจ้าเดิมจัดการปิดจ็อบเกรกเพื่อนของเขาแล้วมันก็รีบตามมาจัดการทางด้านไทเลอร์พร้อมกับลากเขาลงไปใต้น้ำก่อนที่เจ้าของเรือลำที่อยู่ใกล้ๆนี้จะได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของเขาด้วยซ้ำ ซึ่งหลังจากเวลาผ่านไปพอฟ้ามืดลงอากาศที่หนาวเหน็บท่ามกลางมหาสมุทรนี้มันก็เลยยิ่งทำให้สามคนผัวเมียอย่างทอมมิลลี่และก็แนทนั้นต้องพยายามอยู่ใกล้ๆกันพร้อมกับกอดกันเอาไว้เพื่อทำการเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายและทันใดนั้นเองพอพวกเขาเห็นแสงของเรือลำหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลออกไป หลังที่แนทรู้ว่าทอมเขาก็ใจตุ๊ดไม่กล้าลงไปในน้ำเพื่อว่ายไปขอความช่วยเหลือเธอตัดสินใจรีบกระโดดลงไปในน้ำเพราะกับว่ายมุ่งหน้าไปตามแสงที่เธอเห็น แต่ทว่าแสงที่เธอเห็นนั้นมันกลับเป็นแสงของสัญญาณขอความช่วยเหลือจากศพของชายคนหนึ่งที่ถูกฉลามโจมตีจนเสียชีวิต แถมตอนนี้พวกเธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไทเลอร์เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงจึงทำได้เพียงแค่ลอยคออยู่บนเจ็ตสกีเพื่อหวังจะมีใครผ่านมาช่วยมันก็แค่นั้น และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอพวกเขาเห็นซากเรือและก็ศพของชายที่แนทเจอเมื่อคืนพวกเขาตัดสินใจช่วยกัน ค่อยๆใช้เศษไม้ พายเจ็ตสกีเพื่อไปหยิบเสื้อชูชีพที่ชายคนนี้สวมใส่อยู่เพื่อเอามันมาให้กับทางด้านมิลลี่เพราะตัวของมิลลี่นั้นเธอก็ว่ายน้ำไม่เป็น และหลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันหาแผ่นไม้ใต้ท้องเรือที่แตกเอามาช่วยกันพายเจ็ตสกีลำนี้ไปเรื่อยๆเพื่อพยายามมุ่งหน้ากลับเข้าชายฝั่งแต่ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าฉลามยักษ์มันก็ใช้จังหวะนี้ว่ายน้ำเข้ามาจู่โจมเจ็ตสกีของพวกเขาเพราะทำการกัดขาของทอมจนตัวของเขาก็ได้รับบาดเจ็บและหลังที่มันว่ายน้ำไปแล้วแนทเธอก็เลยพูดบอกทุกคนไป ว่าพวกเราต้องหาทางซ่อมไอ้เจ็ตสกีลำนี้ได้ไม่งั้นมีหวังพวกเราได้ตายอยู่กลางทะเลนี้เป็นแน่และในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆไอ้เจ้าฉลามขาวตัวนี้มันก็ว่ายเข้ามาพุ่งชนใต้ท้องเจ็ตสกีลำนี้เข้าอย่างจังและหลังที่ทุกคนตกลงมาในน้ำแล้วมันก็ไม่รอช้ารีบว่ายเข้ามาจู่โจมพร้อมกัดทอมบริเวณลำตัวของเขาจนเป็นแผลฉกรรจ์จนน้ำทะเลในตอนนี้มันก็แดงกลายเป็นสีเลือดและหลังที่แนทสามารถช่วยพาทอมขึ้นมายังบนเจ็ตสกีได้อีกครั้งในขณะที่มิลลี่เธอกำลังรีบว่ายน้ำยื่นมือหวังให้แนทนั้นช่วยดึงเธอกลับขึ้นไป แต่ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าฉลามขาวตัวนี้มันกลับว่ายวกกลับมาเพราะกัดร่างของมิลลี่จนตัวขาดครึ่งและตายในที่สุด จึงทำให้ตอนนี้มันก็เหลือแค่เพียงแนทกับทอมเท่านั้น และหลังที่เจ้าฉลามขาวมันเริ่มอิ่มและว่ายน้ำไปทางอื่นแล้วแนทเธอก็เลยตัดสินใจรีบหาสาเหตุว่าทำไมเครื่องของเจ็ตสกีลำนี้มันถึงสตาร์ทไม่ติดและทันทีที่เธอรู้ว่าสายน้ำมันของเจ็ตสกีลำนี้มันก็ขาดเธอจึงคิดที่ซ่อมมันโดยทำการกระโดดลงไปในน้ำรีบไปหาอะไรสักอย่างที่อาจจะใช้ได้จากเสื้อชูชีพที่กำลังลอยอยู่กลางทะเล และหลังที่เธอได้ของตามที่เธอต้องการแล้วแต่เจ้าฉลามตัวนี้มันก็ยังไม่ยอมหยุด รีบว่ายน้ำพุ่งตรงมาหาเธอเพื่อหวังทำการปิดจ็อบเธอเป็นรายต่อไปแต่ทว่าครั้งนี้แนทเธอก็ไม่ยอมง่ายๆต่อไปเลยตัดสินใจใช้อาวุธปลายแหลมที่เธอนั้นพกติดตัวมา รีบกระโดดบู๊ต่อสู้ฉลามขาวตัวนี้แบบตัวต่อตัวแต่ถึงแม้ว่าเธอจะสามารถแทงมันได้หนึ่งจึก แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยรอยกัดขนาดใหญ่ที่บริเวณไหล่ด้านซ้ายของเธอแต่สิ่งที่เธอทำลงไปนั้นมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เธอนั้นได้มาจากเสื้อชูชีพตัวนั้น และในที่สุดเธอก็สามารถเชื่อมต่อท่อน้ำมันที่ขาดออกจากกันได้และหลังที่เจ็ตสกีลำนี้สตาร์ทติดแล้วเธอก็ไม่รอช้ารีบบิดออกตัวเพื่อมุ่งหน้ากลับเข้าไปที่ชายฝั่งและหลังที่พวกเขาขี่ออกมาได้สักพักแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองไอ้เจ้าฉลามขาวตัวนี้มันกลับว่ายตีคู่เจ็ตสกีของพวกเขาแถมมันก็ยังพยายามพุ่งชนกับที่บริเวณท้ายลำซึ่งเห็นแบบนี้ทอมจึงตัดสินใจรีบกระโดดทิ้งตัวลงไปในน้ำยอมสละชีวิตของเขาเพื่อให้ตัวของแนทนั้นได้มีโอกาสรอดขับเจ็ตสกีลำนี้กลับเข้าฝั่งได้ทันเวลาและหลังที่เธอพยายามขี่เจ็ตสกีลำนี้เข้าฝั่ง จู่ๆใต้ท้องของเจ็ตสกีลำนี้มันกลับกระแทกกับโขดหินจนตัวของเธอนั้นก็ลอยกระเด็นและตกลงไปในน้ำและทันทีเจ้าฉลามมันได้กลิ่นคาวเลือดไอ้เจ้าฉลามขาวจอมแค้นฝังหุ่นตัวนี้มันก็รีบว่ายน้ำตามเข้ามาพร้อมกับหวังพุ่งเข้าชาร์จแนท แต่ด้วยความโชคดีตัวของมันกลับว่ายติดกับโขดหินที่อยู่บริเวณแถวนั้น จึงทำให้ท้ายสุดแล้วแนทก็สามารถว่ายน้ำหนีกลับขึ้นฝั่งมาได้สำเร็จซึ่งพอตัวของเธอนั้นได้สัมผัสกับพื้นทรายที่อยู่บนด้านชายฝั่งจึงทำให้ตัวเธอนั้นก็รู้สึกฟินแบบบอกไม่ถูกซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวของเธอจะสามารถรอดชีวิตจากเจ้าฉลามขาวแต่ตัวเธอนั้นก็ต้องสูญเสียเพื่อนรักไปถึง4คน จากเหตุการณ์ฉลามคลั่งใต้ท้องทะเลลึกในครั้งนี้ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ